เนี่ยต้องจัดเต็ม
ครับผมเชื่อ
ฉันมั่นใจว่าฉันมีเยอะ แล้วแผนในอนาคตเนี่ยเบื้องบนเขาเซ็นอนุมัติ ทำให้สำเร็จ
ค่ะ
แล้ว กองพลังสนับสนุนเนี่ยเขาเต็มที่ เขายิงผ่านมา เต็มที่แต่เราจะต้องเป๊ะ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  มันเป็นเรื่องนอกตำราอยู่
ไม่นอกหรอกครับ มันเป็นอจินไตยครับ แต่พวกนี้พวกอจินไตยทั้งนั้น แต่อาจารย์ทำได้ครับทำได้แน่นอนอาจารย์ครับแล้วนี่คือจุดศูนย์รวมเหรอครับ
เมื่อก่อนเนี่ยถูก บอกลูกศิษย์เขาก็เห็นน้ำท่วม ไม่ว่าอะไรขนาดปู่โตไปเข้าฝันส่งสัญญาณให้เขารับเป็นประธาน
เพราะน้ำท่วม ตรงนี้ท่วมใช่ไหมครับ54
ไม่ใช่ไอ้54มันท่วมหมดอยู่แล้วไงแต่ที่ท่วมปกติคือฝน ที่มันลงมาปกติอ่ะ กะจะถอดใจนะตอนปี45ทำปู่เห็นปู่ใส่เรือไปขึ้นรถกะจะถอดใจแล้วโยมฝันว่า เห็นเป็น สถานธรรมคนเต็มเลยแล้วหลวงพี่ก็ สอนคนเราก็เอาเบื้องบนเอาก็เอาวะอะไรเงี้ยนะ พอเราตัดสินใจเอานะฝนไม่ยุ่ง ฝนไม่ยุ่งเลย ปี54ที่ประมาท แต่ความประมาทเนี่ยเป็นผลดีทำให้เรา เข้มเข้ม ถ้าเราไม่เจอ54นะ เรามาเจอ556นะ ตาย56 57 58
พี่โก้นี่ นี่เป็นคนทำพระสมเด็จจนสำเร็จครับผม
อ๋อนี่
นี่ครับ เขาเป็นคนทำพระ